อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชา เป็นคลิปเปิดแบ่งปันพระปิดตาเหนือดวง หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท วัดโพธิ์ศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์คลิปก่อนหน้านี้เป็นคลิปเปิดสั่งจองไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาเปิดลังเพื่อคละเนื้อกันพระของหลวงปู่มหาศิลาของวัดโพธิ์ศรีสะอาดที่เราเปิดไปก่อนหน้านี้สามรุ่นไม่ว่าจะเป็นรูปหล่อพระปิดตาศิลาภรณ์หมดไปแล้วนะครับแล้วก็มีสมเด็จทรงไก่ก็หมดไปแล้วพระพรหมข้าวหลามตัดเหนือดวงก็หมดแล้วนะครับทั้งสามรุ่นนี้หมดไปแล้วนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สี่เป็นพระปิดตาเหนือดวงหรือเขาเรียกว่าพระปิดตาผงน้ำมันเหนือดวงหลวงปู่มหาศิลาเรามีอยู่จำนวนหนึ่งร้อยลุ้นหนึ่งลังนะจะมีหนึ่งร้อยลุ้นนะครับหลักๆเขาจะมีอยู่ห้าเนื้อหลักๆนะครับที่เราจะต้องลุ้นก็มีเนื้อผงน้ำมันใบลาน เนื้อผงน้ำมันเกสร เนื้อผงน้ำมันพุทธคุณหนึ่งร้อยแปด เนื้อผงน้ำมันผงธูป เนื้อผงน้ำมันชานหมาก แล้วก็ลุ้น option ต่างๆอย่างเช่นพวกลุ้นฝังตะกรุดทองแดงหนึ่งดอกสองดอกสามดอกลุ้นอุดมวลสารสะดือ มีแบบโรยแบงค์เสก ฝังตะกรุด สามเค โรยเกศาจีวรมีหลายอย่างนะครับด้านหลังก็มีลุ้นฝัง อ่าท้าวเวส ลุ้นฝังสาริกา มีหลากหลายในการลุ้น option เนี่ยเยอะนะครับ แต่เนื้อหลักก็จะมีอยู่ห้าเนื้อ แล้วก็ไปลุ้น option เอาหลายอย่างเดี๋ยวเราจะมาเปิดลังเพื่อคละเนื้อกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เขาไม่ได้ทำ ตำหนิชี้เป้านะครับ ไม่มีรัดหนังยาง ไม่มีชี้เป้ามา เดี๋ยวเราเทเพื่อคละกันเลย เราเปิดให้บูชากันลุ้นละสามร้อยห้าสิบบาท ถ้าใครเอาสามลุ้นคิด หนึ่งพัน บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่มีบวกเพิ่ม แล้วแต่บางคนก็สะดวกเก็บเงินปลายทางบางคนก็สะดวกโอนก่อน เอาที่สะดวก พระปิดตาเหนือดวง พุทธคุณเนี่ยจะเด่นเกี่ยวกับด้านโชคลาภนะครับโภคทรัพย์ด้านการเงินด้านการงานเนี่ย จะเด่นนะครับพระปิดตาของหลวงปู่มหาศิลาเนี่ย รุ่นก่อนๆของหลวงปู่ศิลาเนี่ยจะเด่นมากด้านโชคลาภเนี่ย เกี่ยวกับด้านการเงินเนี่ย เด่นมาก โภคทรัพย์ การงาน พระปิดตาของหลวงปู่ศิลาเนี่ยเล่นหากันในราคาที่สูงนะครับ ต่ำๆก็ ห้าพัน เป็นหมื่นนะครับราคาค่อนข้างจะสูง ดีเลยที่วัดโพธิ์ศรีสะอาดเนี่ยเขาจัดสร้างออกมา เราจะได้บูชาพระแท้พุทธคุณสูงในราคาที่ไม่แพงนะครับสามารถจับต้องได้ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเราจะ ให้ดูแค่ หนึ่งลุ้นเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่พอกันนะครับ พระของหลวงปู่ศิลาเนี่ยคนต้องการเยอะนะครับ เอามาในหมดทุกรุ่น เดี๋ยวจะสุ่มให้ดูสักหนึ่งลุ้นเป็นตัวอย่าง เดี๋ยวหยิบเอาลุ้นไหนดี เอาลุ้นนี้แล้วกัน เดี๋ยวลองแกะตอนนี้เลยนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้เนื้ออะไร เขามีชื่อมีรายการติดอยู่ด้านใน รายการที่สี่เนื้อผงน้ำมันเกสรฝังตะกรุดทองแดงสามดอก โอเคเดี๋ยว ดูตอนท้ายคลิปนะ เดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดตอนท้ายคลิป เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดที่เราสุ่มมากันนะครับ พระ จะอยู่ในซีนเดิมๆของวัดแบบนี้นะครับ เป็นซีนเดิมแบบนี้ ใครที่จองก็จะได้เป็นลักษณะซีนเดิมยังไม่ได้แกะซีนนะครับ ไปลุ้นกันเอาเอง เป็นซีนเดิมแบบนี้ อันนี้แกะซีนออกมาแล้วที่หน้ากล่องเขาจะเขียนว่าพระผงปิดตาวัดสร้าง รุ่นเหนือดวง วัดโพธิ์ศรีสะอาดแกเปะ ตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ ถ้าเปิดมาด้านในเขาจะมีรายการอยู่ว่าเราได้รายการที่เท่าไหร่อันนี้เป็นรายการที่สี่เนื้อผงน้ำมันเกสร ฝังตะกรุดทองแดงสามดอก สวยมากนะครับ เป็น เนื้อผงน้ำมันเกสร อันนี้คือด้านหน้า จะมีตะกรุดทองแดงอยู่สามดอก องค์พระปิดตาอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ เด่นเกี่ยวกับด้านโภคทรัพย์โชคลาภเงินทอง ปิดตาหลวงปู่ศิลานี่ขึ้นชื่อนะเกี่ยวกับด้านโชคลาภเนี่ย อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีคำว่าเหนือดวงอยู่ด้านบน ตรงกลางก็เป็นยัน ด้านล่างเขียนว่าวัดโพศรีสะอาด เขาก็จะมีลุ้นออปชั่นเยอะแยะเลยนะ ทั้งด้านหน้าด้านหลัง แล้วแต่ว่าใครจะไปเจอแบบไหน รายการลุ้นก็คือเราเลือกไม่ได้นะครับ ก็ยังมีลูกค้าหลายคนที่ยังไม่เข้าใจว่าคำว่าลุ้นคืออะไร หนึ่งลุ้นก็คือหนึ่งองค์ ไปลุ้นเอานะครับว่าจะเจอแบบไหนเนื้ออะไรสีอะไร ฝังอะไรบ้าง ด้านข้าง เลขโค้ดจะอยู่บริเวณใต้ฐาน เป็นโค้ดศาลา แล้วก็เลขโค้ดไทย ตรงรูปศาลาก็จะมีสอศาลาอยู่นะครับ ย่อมาจากหลวงปู่ศิลา เป็นโค้ดศาลา แล้วก็มีสอศาลาอยู่ ย่อมาจากหลวงปู่มหาศิลานะครับ แล้วก็เลขโค้ดไทย อันนี้คือบริเวณใต้ฐาน พระปิดตา ปิดตาเหนือดวง ให้ชมแค่หนึ่งลุ้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่พอกันนะครับ เพราะว่าพระหลวงปู่ศิลาอามานี่หมดทุกรุ่น สวยมาก ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี เป็น ไลน์ แอด แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า ถ้าใครแอด ไลน์ แอดไม่เป็นให้สแกน คิว อาร์ Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน คิว อาร์ Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ ไลน์ แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง ไลน์ แอดได้เลยง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆ อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ